Silence calls to me from the treetops of this world. A balance, feeling free. I'm a part of this place of love.
And I know it cannot last, but at last I can finally breathe. And I know it cannot last, but at last I can finally see.
I'm feeling like love tonight. There's no stopping what I feel inside. So throw your cares away. 'Cause baby, I am here to stay. I'm feeling like love
สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านอีกเช่นเคยนะผมวันนี้ก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่เกม mu origin นะวันนี้ผมก็จะมาพูดคุยเปรียบเทียบระหว่างธนูกับหน้าไม้นะผมว่าเขามีจุดเด่นจุดด้อยที่แตกต่างกันยังไงนะผมก็ซึ่งผมได้ทำคลิปรีวิวไปแล้วแหละ ความแตกต่างระหว่างธนูกับหน้าไม้นะผมแต่เป็นขั้นแปดนะผมก็ยังไม่ชัดเจนเท่าไหร่นะผมในสำหรับคลิปนี้ผมก็จะมาพูดคุยแบบละเอียดเลยนะครับผมเกี่ยวกับธนูกับหน้าไม้คุณผู้ชมจะสังเกตเห็นว่าคลิปที่แล้วมาผมใช้ธนูมาตั้งแต่ขั้นเก้านะผมขั้นสิบเป็นเวลายาวนานนะผม แล้วทำไมไม่ใช้หน้าไม้ล่ะเพราะว่าในเซิร์ฟเวอร์ของผมเนี่ยหน้าไม้เนี่ยเขาจะมีราคาค่อนข้างที่จะสูงหน่อยนะครับนะผมในแต่ก่อนนะในสมัยก่อนนะผมก็ราวๆที่ สามถึงสี่ ห้าพันเพชรทีเดียวเลยนะครับผมก็ณปัจจุบันนี้ราคาหน้าไม้เขาได้ลดลงมาเหลือพันกว่าเพชรแล้วผมก็เลยซื้อมาใช้แล้วก็เห็นความแตกต่างระหว่างธนูกับหน้าไม้ค่อนข้างที่จะเยอะอยู่นะฮะก็มาพูดเกี่ยวกับธนูกันเลยนะครับตอนนี้ผมใส่หน้าไม้อยู่นะใส่หน้าไม้อยู่ หน้าไม้ผม damage มันจะมีช่วงต้นช่วงปลายนะ ความแตกต่างของมัน ก็ในส่วนของธนูเนี่ยช่วงช่วงต้น damage ของเขาเนี่ยจะเยอะกว่าของหน้าไม้นะผม ก็เดี๋ยวผมจะตอนนี้ผมอยู่ที่ แสนหกนะผมแสนหกกับสองแสนสองนะปลายนะ ช่วงต้นอยู่ที่แสนหกครับผมช่วงปลายอยู่ที่สองแสนสองนะครับผม เดี๋ยวผมจะ สืบทอด ไปธนูนะครับ สืบทอดไปธนูแล้วกัน โอเค เอาให้ดูกันจะๆไปเลย โอเค เมื่อกี้อยู่ที่แสนหกกับสองแสนสองนะครับผม โอเค โอเคนะ ใส่เลยครับ โอเคครับ มาดูเลยครับ ชูวับอ่ะฮะ คุณผู้ชมสังเกตเห็นว่า พลังก็ราวๆเหมือนเดิมนะครับ เออให้แปดแสนหกนะครับ พลังก็ ราวๆเหมือนเดิมนะครับ ก็นี่แหละครับ damage สังเกตที่สายกายนะครับ ก็โจมตีกายภาพอยู่ตรงนี้นะครับ damage ของเขา ก็อยู่ที่แสนเจ็ดนะครับผม แล้วก็สองแสนหนึ่งนะ เห็นไหมครับว่ามันจะแตกต่างกันอย่างนี้นะครับผมก็ช่วงต้น damage เนี่ย เขาจะเยอะกว่าหน้าไม้นะครับผม แล้วก็ อีกหนึ่งอย่างนะผมความแตกต่างระหว่างธนูกับหน้าไม้ก็คือธนูเนี่ยเขาจะยิงไม่แกว่งนะครับผมเหมือนหน้าไม้แต่หน้าไม้เนี่ยเขาจะยิงแกว่งกว่านะครับผมนะอีกหนึ่งอย่างนี่แหละครับก็นี้คือความแตกต่างนะครับผมเดี๋ยวผมจะ สืบทอดไปหน้าไม้อีกทีหนึ่งนะครับผมเพราะว่าเดี๋ยวจะมาพูดคุยเกี่ยวกับหน้าไม้แล้วกันนะเพราะว่าธนูเขา ก็เห็นได้ชัดแล้วว่ามันแตกต่างอยู่ที่ช่วงต้นกับช่วงปลายนะครับผมแล้วก็ยิงแกว่งไม่แกว่งแค่นั้นเองนะฮะ ก็คุณผู้ชมสังเกตเห็นว่าเนี่ย โดยส่วนมากเนี่ยเขาจะใช้หน้าไม้กันนะครับผม เขาจะใช้หน้าไม้กัน ผมก็อยากจะใช้หรอก แต่ เอ่อก็อย่างว่านะครับราคามันสูงหน่อยนะฮะ โอเคมาส่วนของหน้าไม้นะครับผม หน้าไม้ หน้าไม้มันจะ มี damage ที่นำกว่าธนูก็ค่อนข้างที่จะมากหน่อยนะฮะ ตอนนี้ผมก็อยู่ที่ สองแสนสอง ใช่ไหมล่ะ สองแสนสองหมื่นห้าพัน นะผม ในส่วนของหน้าไม้เนี่ยเสริมออฟได้มากกว่าธนูนะฮะมากกว่าจากอะไร จากนี่ก็กระบอกธนูนะฮะตรงนี้เลย นี่คือไฮไลท์ของเขาเลยนะครับเขาสามารถเสริมออฟได้มากกว่านะผม จากกระบอกธนูนะครับผม ไม่ว่าจะเป็นไล่ล่า หรือว่าออฟต่างๆที่เพิ่มขึ้นไม่ว่าจะเป็น lucky นะครับผม lucky ติคอนหรือว่า คุณสมบัติล้างหลอมนะครับคือคือยัดอ่า คิตันพัฒนานะผมปลูกฝังนั่นเองนะ นี่ครับคือกระบอกธนูทั้งทั้งรุ่นเลยอ่ะ เขา มี สิ่งที่นำกว่า แล้วก็ damage ก็เพิ่มขึ้นมากกว่าด้วยนำกว่าไปเยอะเลย สำหรับหน้าไม้นะฮะ แต่ถ้า จะมาแข่งกันระหว่างธนูกับหน้าไม้แข่งนำ damage กันเนี่ย ก็บอกไม่ได้เลยนะครับว่าอะไรจะนำ damage ได้กว่าเพราะว่ามันมีองค์ประกอบหลายอย่างนะผม แต่ถ้ายัดแบบเต็มๆมาใส่กันเนี่ยผมว่าหน้าไม้เขาจะมีโอกาสที่จะนำมากกว่านะครับผมในส่วนของธนูกับหน้าไม้นะฮะ ก็ถ้าจะสู้กันจริงๆนะฮะมันก็มีองค์ประกอบหลายอย่างเนาะ ในสำหรับเกมนี้นะฮะไม่ว่าจะเป็นยศฉายาปีก หรือว่าการองค์ประกอบภายในก็จะเป็น เกี่ยวกับนู่นนี่นั่นวิญญาณดาวหรือว่าขนนกหรือว่า เอ่อ อะไรล่ะผง หัวใจธาตุนะครับผมหัวใจธาตุพูดนะครับผม หรือว่าการยัด คิตันพัฒนาปลูกฝังนะฮะไม่ว่าจะเป็นแหวนเป็นยันนะโอ้โห องค์ประกอบเยอะมากแล้วผมยัดไล่ล่าอีกนะ แล้วก็ตีบวกอีกนะครับแม่องค์ประกอบมันเยอะมากเลยนะ แล้วก็ถ้าจะนำ damage ในเรื่องของ damage ยิงบอสนะครับผมก็ มีหลายองค์ประกอบนะครับผมอย่างเช่นในลงกิจกรรม Devil อย่างนี้เราเจอบอสช้าหรือว่าบอสเร็วอะไรอย่างนี้บอส bug อะไรนู่นนี่นั่นบ้างบอสโลกก็ตามแต่นะผมบางที มันเกิดมาอาจจะ bug ก็ได้อาจจะ lag อาจจะ ping นะครับมันมีสถานการณ์เยอะแยะมากมายนะผม ทั้งนี้ทั้งนั้นก็ ผมว่าถ้าสู้กันจริงๆถ้าอัดมาเต็มๆจริงๆเนี่ย ผมว่าหน้าไม้เนี่ยนำ damage ได้ดีกว่านะครับผมในสำหรับคลิปนี้ ก็หวังว่าคงเป็นประโยชน์ต่อคุณผู้ชมนะครับผมทุกท่านนะครับผมก็ขอบคุณที่ติดตามในสำหรับช anel ของผมนะผมผมก็สำหรับคลิปนี้ ขอจบเพียงเท่านี้ก่อนนะครับผมโอเคเจอกันคลิปต่อไป